สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอ๊ตพามาทำกะเพราไข่เยี่ยวม้านะครับ แล้วก็จะมีไข่เค็มไข่ดาวด้วยนะ อืม อันนี้พริกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวส่วนผสมเดี๋ยวปักไว้ให้เนาะ ก่อนอื่นเอาไข่นะครับ มาต้มเลยนะครับ จริงๆไข่เค็มไม่ต้องต้มก็ได้นะ อืม ถ้าต้มแล้วมันจะเริ่มเยิ้ม เดี๋ยวบอกไว้ก่อน อืม เสร็จแล้วเราเอามาทอดต่อเลยเพื่อนๆ อืม วันนี้เราก็จะกินสามไข่กันไปเลย ทั้งต้ม ทั้งทอดนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีกะเพรานะครับ มาทอดให้เขากรอบเลย แล้วก็ตักขึ้น อืม เสร็จแล้วใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย จัดหมูลงไปก่อนนะ กระเทียมกับพริกไว้ทีหลัง เราจะผัดแบบแห้งๆ แซ่บๆ แห้งๆ เลยนะครับทุกคน หมูก็เริ่มสุกแล้วก็จัดไปเลย กระเทียมกับพริก ถ้ารู้สึกแห้งก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงก่อน อ่า แล้วเสร็จแล้วคลุกให้เข้ากันเลย ผัดแห้งไปเลยนะครับทุกคน ชอบน้ำก็ใส่น้ำ แต่โอ๊ตจะกินแห้งวันนี้เนาะ ปรุงรสเลยนะครับ ซอสนะครับ ซีอิ๊วดำนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็พริกนะครับ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะได้แล้วนี่ ใส่ใบกะเพราลงไป ผัดแป๊บเดียวพอนะครับ กะเพราเขาก็จะสุกง่ายเลยเนาะ นี่ครับ เสร็จแล้วตักขึ้นใส่จานนะครับ นี่เลย กะเพราไข่เยี่ยวม้านะครับ ขอบคุณครับ